นะคะเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้ดูนะ อ่ะ นะคะ ใน Moodle นะคะ หน่วยที่1นะคะ บทเรียนสำเร็จรูป 1.2 ในนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายหน่วยอยู่นะคะ ตอนท้ายเดี๋ยว นักเรียนก็คลิกอันนี้เพื่อจะดูโจทย์เนาะ รถยนต์ไฟฟ้า นะคะ มองเห็นอยู่เนาะมองเห็นไหมคะ เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะคะ หัวข้อที่ 1.2 ของวันนี้ของหน่วยที่ 1 นะคะ มีจุดประสงค์ก็คือนักเรียนสามารถอธิบายเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าได้นะคะ คำถามครูเริ่มด้วยคำถามตั้งคำถามให้ ตอบนะคะ เพราะเหตุใดจึงมีการพัฒนาและก็สร้างรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานะคะ เพราะเหตุใด
เปลืองน้ำมันครับ
เปลืองน้ำมัน มีอะไรอีก
ลด
เพิ่มความสะดวก
ทรัพยากรโลกครับ
ลดทรัพยากรโลกครับทำให้โลกไม่ร้อนครับ
สบายค่ะ
เปลืองตังค์ครับ
นั่นแหละ ไม่รู้
ทรัพยากรทำให้โลกไม่ร้อน
เพิ่มความสะดวกสบายค่ะ
เพิ่มความสะดวกสบาย มีอีกไหม มีไหมคะ ฮัลโหล
เพิ่มมูลค่าเหรออาจารย์
เพิ่มมูลค่า มีอะไรอีก คิดว่ามีอีกไหม
ทำให้โลกไม่ร้อน
ทำให้โลกไม่ร้อน
ลดเชื้อเพลิงเหรอคะอาจารย์ลดเชื้อเพลิงในการใช้อะค่ะ
ลดการใช้เชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงใช่
ประหยัดน้ำมันครับ
เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น
สมมติว่า เชื่อมต่อกับอะไรนะ
แบบ ให้มันแบบ เชื่อมต่อกับ เครือข่าย ได้เหรอคะ
อ๋อเชื่อมต่อเครือข่ายได้เหรอใช่ไหม สาเหตุหลักๆนะคะของการ พัฒนาหรือว่าสร้างรถยนต์ไฟฟ้ามาเนี่ย เพราะว่าอย่างที่เพื่อนบอกประหยัดพลังงาน นะคะเพราะว่ารถยนต์ปกติเนี่ยใช้เชื้อเพลิงก็คือน้ำมันแต่น้ำมันดิบกำลังจะหมดจากโลกใบนี้นะคะกำลังจะหมดไปทำให้เขาก็คิดค้นอะไรที่มันเป็นพลังงานทดแทนนะคะเอามาใช้ เขาก็คิดได้ว่า สิ่งที่มันสามารถใช้ได้โดยที่มันไม่หมดไป นะคะเพราะว่าอันนี้มันต้องหาได้จากหลายๆแหล่ง นะคะเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเอารถยนต์ไฟฟ้ามาใช้นอกจากตัวพลังงานที่มันใกล้จะหมดตัวที่ น้ำมันดิบใกล้จะหมดนะคะก็ยังมีเรื่องของ สภาพอากาศ นะคะ พวกนี้ เรื่องของ มลภาวะเป็นพิษอะไรพวกนี้นะคะ เกิด ก๊าซที่ขึ้นไปทำลายชั้นบรรยากาศ นะคะเขาก็เลยคิดที่จะสร้างรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมานะคะ ตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของจากรถยนต์ปกติมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้ายังไง นะคะ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจากเดิมที่ใช้พลังงาน เชื้อเพลิงนะคะในการที่ขับเคลื่อน พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้าปุ๊บเขาก็ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนแทน ลักษณะการทำงานของมันก็คือใช้ไฟฟ้าในการทำงาน นะคะลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยก็คือ จากไฮบริดคือรถยนต์ปกติทั่วไปนะคะ ใช้ถังน้ำมันในการใช้เครื่องยนต์ในการขับเคลื่อน นะคะแล้วก็ใช้น้ำมันในการ เป็นเชื้อเพลิงในการ ทำงานของเครื่องยนต์ นะคะโดยที่เขามีตัว แบตเตอรี่เพื่อใช้ในการสตาร์ทเพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลภายในรถยนต์นะคะต่อมาเขาก็มีการพัฒนาขึ้นเป็นแบบ Plug-in Hybrid นั่นก็คือเป็น2ระบบ Plug-in Hybrid เนี่ยยังเป็นระบบที่ต้องชาร์จพลังงานอยู่เสียบชาร์จพลังงานนะคะใช้ไฟบ้านในการชาร์จพลังงานนะคะลักษณะก็คือมีทั้งถังน้ำมันมีแบตเตอรี่ที่เพิ่มมากขึ้น นะคะตัวแบตเตอรี่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ใช้น้ำมันในการขับเคลื่อน หนึ่งและแต่ถ้าน้ำมันใกล้หมดหรือเราอยากเปลี่ยนระบบเปลี่ยนได้นะคะก็คือใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนมอเตอร์ตัวพ่วงกับเพลานะคะทำให้เพลาทำงานทำให้รถเคลื่อนไปข้างหน้า โดยตัวมอเตอร์เนี่ยจะเชื่อมโยงกับตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถก็คือถ้าแบตหมดยังมีน้ำมันในการที่จะเดินทางต่อ ส่วนประเภทที่3นะคะเป็น แบบแบตเตอรี่ สิ่งที่หายไปของประเภทที่3คือถังน้ำมัน คือเครื่องยนต์นะคะอันนี้สองสิ่งนี้จะหายไปเนื่องจากเป็นการชาร์จไฟแบบ 100% รถไฟฟ้าแบบรถยนต์ไฟฟ้าแบบ 100% นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ไฟฟ้าในการทำงาน นะ เสร็จแล้วไอตัวไฟฟ้าตัวเนี้ย ก็จะผ่านหม้อแปลง ไปยังมอเตอร์นะคะแล้วมอเตอร์ก็จะเชื่อมกับเพลาสั่งให้เพลาใช้ในการขับเคลื่อนนะคะทำให้เพลา ทำงานทำให้ล้อหมุนนะพูดง่ายๆทำให้ล้อมันหมุนนะคะส่วนประเภทที่3คือเซลล์เชื้อเพลิงเซลล์เชื้อเพลิงเนี่ย ไม่ต้องชาร์จ นะคะ2กับ3เนี่ยยังชาร์จอยู่ยังมีปลั๊กยังต้องชาร์จไฟบ้านอยู่ยังต้องชาร์จไฟตามสถานีอยู่แต่แบบที่4ก็คือเซลล์เชื้อเพลิงเนี่ยไม่ต้องชาร์จแล้วนะคะใช้ถัง แล้วก็ มีตัวแปลงไฟนะคะแล้วก็มีแบตเตอรี่ในการเก็บไฟ ลักษณะการทำงานก็ใช้มอเตอร์ในการทำงาน สังเกตดูว่า2กับ4มีบางสิ่งบางอย่างที่หายไปแล้วบางสิ่งบางอย่างที่เพิ่มขึ้น นะคะ สิ่งที่หายไปคือแบบประเภทที่2สิ่งที่หายไปคือถังหายไป นะคะเครื่องยนต์หายไป นะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนหลังว่ามันจะมีผลกระทบยังไงบ้างนะคะส่วน ประเภทที่4สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือถังเชื้อเพลิง ถังที่จะเก็บ แต่ตอนนี้ไม่ได้เก็บน้ำมันแล้ว เก็บเซลล์เชื้อเพลิงเพื่อใช้ในการที่จะ ปั่นไฟแล้วก็ชาร์จไฟขึ้นมานะคะสร้างไฟฟ้าขึ้นมานะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของรถยนต์ไฟฟ้านะคะ การทำงานของรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% เนี่ยการทำงานมีลักษณะเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ อย่างแรกก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะทำหน้าที่ในการเก็บพลังงานไฟฟ้า ที่รับจากการชาร์จนะคะอันนี้เก็บพลังงานที่ได้จากการชาร์จเสร็จแล้วอินเวอร์เตอร์เนี่ยทำหน้าที่ในการแปลงกระแสไฟฟ้าทำหน้าที่ควบคุมแปลงพลังงานแล้วก็ส่งต่อไปยังมอเตอร์มอเตอร์เนี่ยเชื่อมกับเพลานะคะทำหน้าที่ในการส่งพลังงานที่ได้รับจากอุปกรณ์ตัวแปลงเนี่ยนะคะไปยังเพลาทำให้เกิดการขับเคลื่อนอันนี้คือลักษณะการทำงานสังเกตดูดีว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ถังน้ำมันไม่มีแล้วนะคะแล้วก็ ตัวเครื่องยนต์ก็ไม่ต้องใช้เพราะฉะนั้นเสียงก็จะเงียบนะคะประหยัดเชื้อเพลิงก็คือไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงเลยนะคะแต่สิ่งที่จะใช้เพิ่มขึ้นก็คือตัวไฟฟ้าที่เราต้องใช้นะคะ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ย ไฟฟ้าตัวไฟฟ้าที่เราจะต้องใช้เนี่ยเราหาได้จาก โซลาร์เซลล์การผลิตไฟฟ้านะคะโซลาร์เซลล์แรงน้ำนะคะแล้วก็แรงลม สามสิ่งนี้ จากไฟฟ้าที่ผลิตจากโซลาร์เซลล์หรือพลังงานแสงอาทิตย์พวกนี้ นะคะรวมถึงพลังงานน้ำพลังงานลมพวกนี้มันจะไม่หมดไป มันไม่เหมือนกับเชื้อเพลิงเราขุดทุกวันทุกวันเจาะทุกวันมันจะหมดนะคะแต่ตัวนี้มันไม่หมดเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องห่วงตัดเรื่องการที่เรื่องของ น้ำมันดิบจะหมดไปอะไรเงี้ยตัดออกไปเลยนะคะ มัน ช่วยให้เราประหยัดทรัพยากรแล้วเราก็ยังอนุรักษ์ทรัพยากรด้วยนะคะ อ่ะมาดูประเภทของแบตเตอรี่ รถยนต์ไฟฟ้า อันนี้เฉพาะของรถยนต์ไฟฟ้านะคะที่มันมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นมันพัฒนาด้านไหนบ้างประเภทแรกคือแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัล นะคะใช้สำหรับรถยนต์ไฮบริดไฮบริดคือรถยนต์2ระบบ 2ระบบประจุเขาจะเก็บพลังงานได้เยอะตัวนี้นะเก็บพลังงานได้เยอะนะคะใช้ได้นานแต่น้ำหนักเยอะ เมื่อน้ำหนักมันมากขึ้นรถยนต์นะคะ รถยนต์ที่ดี น้ำหนักต้องไม่เยอะเกินไปเพราะมันจะทำให้เราเปลืองไฟในการที่เราจะเคลื่อนยนต์ขับเคลื่อนออกไปนะคะเมื่อน้ำหนักมันมากขึ้นเขาก็คิดค้นพัฒนาตัวใหม่ขึ้นมา ซึ่งตัวเนี้ยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยนะคะ นิยมใช้นะคะจุพลังงานได้เยอะเหมือนกันแต่น้ำหนักเบากว่า แต่ราคาสูงน้ำหนักเบาราคาสูงนะคะ และส่วนตัวที่3ที่เขาพัฒนาต่อเนื่องขึ้นมาตอนนี้สำหรับ ลิเธียมไอออนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสำหรับรถที่เป็น 100% รถที่เป็นไฟฟ้า 100% นะคะ เขาก็พัฒนาโซเดียมไอออนขึ้นมาเป็นลักษณะต้นทุนการผลิตลดต้นทุนต่ำ ความปลอดภัยสูงนะคะแล้วก็เก็บไฟฟ้าได้มากขึ้น แต่อันนี้ยังอยู่ในการวิจัยคือยังไม่ได้นำมาใช้ก็คือประเภทที่3เนี่ย ไม่ต้องชาร์จ เป็นลักษณะของ ใช้พลังงานหมุนเวียนในระบบในรถเลยนะคะก็คือไม่ต้องชาร์จ2ประเภทแรกเนี่ยต้องชาร์จอยู่ยังต้องชาร์จไฟเก็บไฟรับไฟจากข้างนอกอยู่ นะคะ อันนี้คือประเภทของแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้านะคะ ลักษณะการทำงานของแบตเตอรี่อันนี้เพิ่มเติมให้นะคะลักษณะการทำงานของแบตเตอรี่เนี่ย เมื่อ เป็นโลหะ2ชนิดที่มันต่างกัน นะคะเป็นแผ่นธาตุบวกแล้วก็ธาตุลบนะคะจุ่มอยู่ในสารละลายไฟฟ้า ในตัวเนี้ยมันจะมีสารละลายไฟฟ้าอยู่นะคะในตัวน้ำอันเนี้ย นะคะ แล้วก็ประกอบกันขึ้นเป็นแบตเตอรี่ให้แรงดันไฟฟ้าซึ่งปกติแล้วเนี่ยรถยนต์โดยทั่วไปนะคะแรงดันไฟฟ้าของต่อเซลล์ของแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ 2.1 โวลต์นะคะพลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นโดยปฏิกิริยาทางเคมี ระหว่างโลหะทั้งสองแล้วก็สารละลายไฟฟ้าเนี่ยปฏิกิริยาดังกล่าวเนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วก็มีกระแสไหลก็ต่อเมื่อวงจรขั้วบวกและขั้วลบ สัมผัสกัน มีการต่อวงจรตัวนี้คือวงจรไม่ได้ต่ออยู่นะคะถ้าต่อวงจรก็จะมีการทำงานการไหลของกระแสไฟฟ้านั่นเองนะคะ การชาร์จไฟของรถยนต์ไฟฟ้า แบบแบตเตอรี่เมื่อเทียบกับการเติมน้ำมันนะคะมีการชาร์จอยู่3ประเภทมีการเก็บไฟอยู่2ประเภทกับการเติมน้ำมันสมมุติเราเติมน้ำมัน2นาทีนะคะวิ่งได้8กิโลเมตร800กิโลเมตร เทียบกันนะคะ2นาทีวิ่งได้800กิโลเมตรอันนี้คือรถที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ กับ ชาร์จไฟถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าชาร์จไฟบ้านปกติ 5-6 ชั่วโมง นะคะวิ่งได้150กิโลเมตรแต่ถ้าเป็นสถานีชาร์จไฟ นะคะ ที่มัน 80-100 วัตต์ก็คือตามสถานีชาร์จต่างๆชาร์จ15นาทีวิ่งได้150กิโลเมตร นะคะเขาก็จะมีพัฒนาการในเรื่องของระบบการชาร์จที่มัน เร็วขึ้น เมื่อไปตามสถานีชาร์จนะคะ อันนี้คือระยะเวลา แล้วก็ ระยะทางที่สามารถวิ่งได้ นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างรถยนต์ ไฟฟ้าแบตเตอรี่กับศาสตร์อื่นๆศาสตร์แรกนะคะที่เราต้องรู้คือศาสตร์วัสดุศาสตร์ความรู้เรื่องของวัสดุศาสตร์เป็นเรื่องของคุณสมบัติวัสดุเรื่องของผิวสัมผัสนะคะของวัสดุ นะคะก็จะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของเครื่องกล นะคะซึ่งเครื่องกลเนี่ยเขาก็จะใช้เรื่องของเครื่อง พวกวัสดุศาสตร์จะอยู่ในกลุ่มของวิศวกรรมศาสตร์นะคะจะเป็นเรื่องของเครื่องกลแล้วก็วัสดุศาสตร์นะคะ ที่ครูบอกว่ามันเป็นเรื่องของคุณสมบัติเรื่องของ วัสดุหรือว่าพื้นผิวสัมผัส นะ เรื่องความรู้ ด้านวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องของการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้า นะคะเรื่องของเซ็นเซอร์เรื่องของเซลล์เคมี นะคะพวกนี้ก็จะเป็น เรื่องของวิทยาศาสตร์ส่วนความรู้ด้านของวิทยาศาสตร์แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์สองศาสตร์ศาสตร์สองอันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของแรงดันไฟฟ้า นะคะแล้วก็การออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็สุดท้ายความรู้ ศิลปกรรมศาสตร์แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ก็คือเรื่องของการออกแบบ แล้วก็อากาศ พลศาสตร์ นะคะ ความรู้อันเนี้ยเดี๋ยวหนูต้องเอาไปทำตอบในใบงานนะคะในใบงานจะถามประมาณว่ารถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ เชื้อเพลิงจะใช้ความรู้ด้านใดมาเกี่ยวข้องและใช้งาน ด้านใด นะคะครูยกตัวอย่างให้เลยก็ได้ในนั้นก็คือสมมุติว่าเราจะเขียนว่าความรู้เรื่องความรู้ด้านวิทยาศาสตร์นะคะใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เรื่องของเซ็นเซอร์ พอเรื่องของเซ็นเซอร์ปุ๊บก็เขียนให้อธิบายด้วยว่าไอเซ็นเซอร์ตัวนี้เรามาทำอะไรทั้งสองรูปแบบ นะคะในใบงานนะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เซ็นเซอร์ หลายชนิดนะคะส่วนประกอบมีส่วนประกอบทำมาจาก วัสดุประเภทเซรามิกมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพอลิเมอร์แล้วก็ไม้ถ้าเซรามิกมัน เดิม นะคะเราใช้ทำเป็นแก้ว พอต่อมามันก็มีวิวัฒนาการขึ้นมาเซรามิกเราก็ใช้ในการ ทำเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้นนะคะที่เห็นทางด้านขวามือก็จะเป็นเรื่องของ ตัวหมุนตัวโลนะคะที่ใช้ในการเกี่ยวสายไฟ เนื่องจากว่าถ้าใช้เป็นไม้มันอยู่ข้างบนเสาไฟถูกไหมอุปกรณ์ตัวเนี้ย ถ้าเกิดใช้เป็นไม้ปุ๊บมันก็มีสิทธิ์จะผุพัง พอลิเมอร์ มันก็มีสิทธิ์ที่จะโดนความร้อน นะคะอันนี้คืออุปกรณ์ ยิ่งโดยเฉพาะไฟฟ้าแรงสูงพวกเนี้ยนะคะก็ต้องหาอะไรที่มัน safe ทำให้ปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ต้องแข็งแรงทนทาน นะคะก็จะใช้เซรามิกแทนนะ ผลกระทบต่อการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เมื่อกี้เนี้ยสไลด์เมื่อกี้ที่ครูบอกว่าให้ดูความต่างระหว่าง ประเภทที่2กับประเภทที่4ของรถยนต์ไฟฟ้า นะคะ ว่าอะไรหายไปอะไรเพิ่มขึ้นถูกไหมมาดูผลกระทบนะคะทางด้านของผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมผลกระทบมี2ด้านถูกไหมด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะคะผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจก็คือส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตใหม่ มีการผลิตถังที่ใช้ในเก็บเซลล์เชื้อเพลิง อันนี้คือส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่ นะคะมีการลงทุนจากต่างชาติแน่นอนอุตสาหกรรมเดิมปิดตัวลงอะไรบ้างที่ปิดตัวลงอุตสาหกรรมที่ทำเกี่ยวกับถังน้ำมันเกี่ยวกับเครื่องยนต์พวกนี้ก็มักจะปิดตัวลงเพราะมันไม่ได้ใช้งานการผลิตไฟฟ้าไม่ทันนะคะเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันประเทศไทยนะคะนำเข้าไฟฟ้ามากกว่า 40-50% ของการใช้ไฟฟ้าทั้งประเทศ นะคะ คือเราผลิตไฟฟ้าไม่พอเราต้องไปนำเข้าไฟฟ้าจากประเทศลาวจากนอกเข้ามาใช้ในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเกิดว่าเราเอารถยนต์ไฟฟ้าพวกนี้มาใช้เนี่ยมันก็ต้องมีผลเกี่ยวกับไฟฟ้าที่มันผลิตกระแสไฟฟ้าที่มันผลิตไม่ทัน พอกระแสไฟฟ้าผลิตไม่ทันเกิดอะไรขึ้นอีก เราก็ต้องสร้างโรงผลิตไฟฟ้านะคะ อ่ะด้านของสังคม เกิดความต้องการของแรงงานใหม่ แรงงานกลุ่มใหม่จะเข้ามาแทนกลุ่มเดิมเพราะกลุ่มเดิมที่ใช้ในการผลิตพวกเครื่องยนต์พวกอะไรปิดตัวลงถูกไหมก็ต้องมีแรงงานกลุ่มใหม่เข้ามาที่เป็นกลุ่มของการสร้างถังสร้างอุปกรณ์เซ็นเซอร์สร้างนู่นนี่นั่นพวกนี้ก็จะเข้ามานะคะแต่แล้วก็เกิดการว่างงานมากขึ้น เนื่องจากว่าชิ้นส่วนที่ไม่ต้องการผลิตเยอะปกติรถยนต์เนี่ยเราก็จะใช้ชิ้นส่วนเยอะมาก นะคะแต่พอเราตัดเรื่องของรถยนต์ปกติออกแล้วเราไปใช้เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าพวกนี้นะคะชิ้นส่วนเนี่ยพวกนี้มันก็จะ ชิ้นส่วนพวกนี้มันก็จะถูกตัดไปพอตัดไปโรงงานปิดนะคะทำให้เกิดการว่างงาน ทางด้านสิ่งแวดล้อมก็คือสภาพอากาศดีขึ้น มลพิษทางอากาศพวกฝุ่นละอองเสียงพวกนี้มันจะลดลงเนื่องจากว่า ฝุ่นไม่มีเขม่าวควันไม่มีนะคะรถควันดำไม่มี เสียงก็จะเบาลงเพราะว่าไม่ได้ใช้เครื่องยนต์แต่ว่าใช้มอเตอร์ในการหมุนมอเตอร์จะเสียงมันจะเบากว่าเครื่องยนต์อยู่แล้วนะคะแล้วก็การผลิตโรงงานไฟฟ้ามากขึ้นเห็นไหมเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าไฟฟ้าผลิตไม่ทันเขาก็จะสร้างโรงงานไฟฟ้ามากขึ้นเมื่อสร้างโรงงานไฟฟ้ามากขึ้นมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะสังเกตดูเขาก็จะมีการประท้วงอยู่ตลอดเวลาว่าเราไม่เอาโรงงานไฟฟ้าเราไม่เอาโรงงานไฟฟ้านะคะเพราะว่าโรงงานไฟฟ้าเนี่ยมีผลกระทบต่อ สภาพแวดล้อมมากนะคะเกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์เนื่องจากว่า อุปกรณ์ไหนที่มันไม่รองรับเกี่ยวกับระบบพวกเนี้ย ก็จะถูกตัดทิ้งพอตัดทิ้งปุ๊บเป็นอุปกรณ์เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ทันทีนะคะอันนี้คือผลกระทบคร่าวๆในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะ การประยุกต์ใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะอันนี้คือรถยนต์ไฟฟ้าประเภทไร้คนขับ ประเภทไร้คนขับนะก็คือไม่มีคนขับอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องตัดที่ตัดออกเลย ก็คือพวงมาลัยไม่ต้องใช้แล้ว ไม่ได้มีคนขับไม่ต้องใช้พวงมาลัย ที่นั่งก็อาจจะอยู่4ที่เหมือนเดิมหรืออยู่แค่2ที่แล้วแต่การออกแบบนะคะเซ็นเซอร์ ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆต้องใช้เพราะว่าเนื่องจากไม่มีคนขับเราไม่สามารถดูแล้วเราก็เบรกเองได้อะไรเงี้ยก็ต้องมีระบบเซ็นเซอร์ระยะห่างระหว่างรถนะคะทั้ง4ด้าน นะคะรวมถึง เรื่องของ ความปลอดภัยในการใช้นะคะการเดินทางการเซ็นเซอร์เรื่องของการ ดูเส้นทางจราจรหรือพื้นผิวจราจรพวกนี้นะคะ ภายในรถยนต์ออกแบบเพื่อไร้คนขับอย่างที่ผู้บอกคือตัดไปเลยพวงมาลัยไม่ต้องใช้เบรกเกียร์ไม่ต้องใช้นะคะ แบตเตอรี่ไฟฟ้า อันนี้ต้องใช้ นะคะรูป ร่างที่มันกระทัดรัดก็จะเล็กลงเพราะว่า เกียร์ไม่ต้องใช้พื้นที่ก็จะแคบมาเล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะไม่ต้องมีอะไรมาขวาง นะแล้วก็คอมพิวเตอร์ส่วนกลางอ๋อลืมบอกว่าเครื่องยนต์ตัดออกเมื่อเครื่องยนต์ตัดออกถังน้ำมันตัดออกนะคะทำให้รถเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กลงนะคะคอมพิวเตอร์ส่วนกลางจำเป็นตรงที่เอาไว้ใช้ในการที่จะ จัดการเรื่องระบบการเดินทางการขับเคลื่อนทั้งหมดนะคะแล้วก็รวมถึงใช้ในการสั่งการว่าเราจะไปที่ไหนต้องเดินทางไปทางไหนนะคะซึ่งแล้วก็ใช้ในการเก็บข้อมูลด้วยนะคะระบบจัดเก็บข้อมูลเอาไว้ สำหรับการเก็บข้อมูลในการเดินทาง นะคะระยะการเดินทางข้อมูลอะไรไหนที่มัน อารมณ์เหมือน GPS ดูว่ามันสามารถไปในทิศทางไหนได้บ้างอันนี้นะคะเรื่องของระบบการจัดเก็บข้อมูล นะ อันนี้คือการประยุกต์ใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่นะคะ สุดท้ายนะคะ สุดท้าย นักเรียนเห็นแบบฝึกหัดเนาะแบบฝึกหัดอันนี้มีด้วยกัน3ข้อนะคะ3ข้อแล้วก็กิจกรรมที่ 1.2 ยากแค่ไหนกว่าจะได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าสำหรับแบบฝึกหัด3ข้อนะคะให้นักเรียนเขียนใส่สมุด แล้วก็ถ่ายรูปใครเสร็จก่อนสร้างอัลบั้มในกลุ่มก่อน ใครเสร็จก่อนสร้างอัลบั้มในกลุ่มนะคะเป็นกิจกรรมที่ 1.2 ลงวันที่ 30 นะคะมิถุนายนนะ ตอบคำถามลงสมุดถ้าไม่มีสมุดเขียนใส่กระดาษถ้าไม่มีกระดาษเขียนใส่กระดาษรายงานแล้วแต่หนูเลยนะคะแล้วก็ส่วนใบกิจกรรมที่ 1.2 ยากแค่ไหนกว่าจะได้ใช้รถยนต์นะคะอันนี้อยู่ใน ตัวนี้ อยู่ในนี้ใบกิจกรรมที่ 1.2 นักเรียนคลิกเข้าไปนะคะแล้วนักเรียนก็โหลดครูทำไว้ให้2ไฟล์ไฟล์ที่1คือไฟล์สำหรับ คนที่ทำงานในคอมพิวเตอร์จะทำงานโทรศัพท์ก็ได้นะคะลองเปิดดูก่อน ถ้าใช้ได้ก็คือแก้ลงไปในนี้เลยนะคะไฟล์ที่2สำหรับคนที่จะเปิดใส่โทรศัพท์แล้วต้องจะเขียนงานลงในสมุดหรือลงในกระดาษนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนส่ง งานนะคะลงใน Moodle ส่งเข้า Moodle นะคะ อันนี้นะนักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำส่งใน Moodle นะคะ เดี๋ยวครูจะ